ครับผมครับสวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะพามา ชมนะครับหนอน นะครับ1 เดือนกับอีก24 วันนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะครับ ที่ผม เพาะหนอนด้วงกวางมานะครับ ปีแรกก็ถือว่าโอเคนะครับผมประสบความสำเร็จ พอใช้ได้นะครับ ปีนี้ผมก็จะ พยายามพัฒนานะครับให้มันดีที่สุดนะครับผม ขอบคุณนะครับ FC และพี่ๆน้องๆนะครับที่ติชม มานะครับว่า อยากจะให้ผมนะครับทำห้องเพาะให้ดีกว่านี้นะครับ ก็ ผมก็ยังไม่มีงบประมาณนะครับ ในการทำห้องเพาะที่ มันดีนะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามที่จะทำให้มันดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ กลัวแบบ ห้องเพาะนะครับ มีงูบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ น้องๆที่เป็นห่วงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า หนอน1 เดือนกับอีก24 วันนะครับ มันจะตัวโตหรือเปล่านะครับ มากันดูกันเลยครับผม โอเคครับ นี่นะครับ ก็พอมีขี้มาแล้วนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับ ว่ามันจะตัวโตหรือเปล่านะครับ ทางนี้นะครับ พ่อแม่สายดีนะครับ พ่อแม่ซุ้มใหญ่นะครับ ที่ผมคัดสรรมานะครับ พ่อแม่ก็ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ตัวอ้วนๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเข้า L3 แล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่ง กำลังจะลอกคราบนะครับ สีออกส้มๆนะครับ แดงๆหน่อยนะครับผม ตัวนี้ยังขาวอยู่นะครับ ตัวนี้ยังเป็น L2 อยู่นะครับ นี่นะครับ กะโหลกไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้กะโหลกเล็กนะครับ ตัวนี้กะโหลกใหญ่แล้วนะครับ โอเค มาดูกัน ว่านอนนี่นะครับ ตัวสวยๆเลยนะครับผม ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ สำคัญนะครับ อาหารนี่สำคัญมากๆนะครับ นี่นะครับ สำคัญมากนะครับ ถ้าอาหารไม่ดีนะครับ เสี่ยงที่จะเป็นเชื้อรานะครับ เพราะว่าสายเพาะธรรมชาติอย่างเรานะครับ มันต้องดูแลหลายๆอย่างนะครับ ทั้งตั้งแต่ฤดูนะครับ อากาศนะครับ อากาศนี่ เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ให้มันเข้ากับ ทุกฤดูนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย อ้วนๆเลยนะครับ ปีนี้ปีที่2นะครับ ที่ผมเพาะนะครับ ค่อนข้างที่จะสำเร็จนะครับ เพราะว่าสายเพาะธรรมชาติอย่างเรานะครับโอ้เหนื่อยครับผม การที่จะทำหนอนออกมา ได้นะครับ บางคนหลายปีเลยนะครับ ที่จะสำเร็จนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ ที่เราต้อง ปรับนะครับ ปรับ อยู่ทุกฤดูนะครับ นี่ สายนี้คอกดังนะครับ สายดัง จากพี่ๆนะครับที่เพาะกวางนะครับ นี่ผมยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม ได้เช็คเขาแล้วนะครับมันมีอยู่ประมาณ57ตัวนะครับ ลงไข่ตั้งแต่วันที่1นะครับเดือน9 66นะครับวันนี้วันที่24นะครับเดือน 10นะครับก็ประมาณอยู่ไปที่ประมาณ24วันนะครับ23 24วันนะครับ นี่ครับพ่อ วงทอง R10 นะครับบวกแม่ CR7 นะครับมณีจันทร์บวกหนุมานดำนะครับ สายเพาะ น่าจะรู้นะครับว่าเป็นของใครนะครับผมสายนี้เก่งครับเก่งแน่นอนครับผม นี่นะครับดูลูกๆครับ ลูกเขานะครับประมาณ50กว่าตัวนะครับ เสียดายนะครับผมตัวเมียนะครับ ที่ผมผสมไปนะครับได้อยู่ถังเดียวนะครับ แล้วก็ตายนะครับ นี่ ปีนี้ปีที่2แล้วนะครับ ของการเพาะ แบบธรรมชาติ โอเคครับผม ก็ คลิปนี้นะครับ พาพี่ๆน้องๆนะครับมาชมหนอนด้วงกว่างเหมือนเดิมนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับ คนไหนที่เพิ่งเริ่มเพาะนะครับ ถ้ามีอะไรที่มันไม่เข้าใจนะครับ ถามเข้ามาเลยนะครับใต้คลิปนะครับใต้ คอมเมนต์นะครับผม ถ้าผมตอบได้นะครับผมก็จะตอบนะครับถ้าผมอันไหนที่ผมตอบไม่ได้นะครับผมก็ขออภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ผม ได้ถึง 1,000 นะครับ 1,000 กดไลค์นะครับ ให้ผมให้ครบ 1,000 นะครับผม คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ